ยอด
จังไหนกูก็ได้คอนเทนต์หรอมาเนี่ยเอาตาม
บ่ได้นะ
อีห่า
ดูหน้าแม่ค้านะคะ
สวย
ว่าเป็นตาตำแสบจังเม็ด
ก็
แม่ค้าตำเร็วๆ
แม่ค้าก็สวยอยู่เด้ล่ะ
ยิ้มก่อน
จะได้สิว่าบ่สวย
มันมาทันได้เข่าเครื่องอยู่แหมมึงเสียบจังใด บักคุ้งบักคุ้งขาวเขตแลนอยู่แหม
ตากันนะนวลลงไปแปลงซ้าย
จำว่าเป็นไหม
ใส่อีกหยุมใส่อีกหนู
เออมันกินบ่แซ่บใส่หลายคน
มึงสิตำให้เด็กน้อยกินติ กินหาโตพุ่นนี้อยู่หันนี่
จ้านั่น
เออใส่บัดนี้เออนั่นน่ะ
ค่าขนม
ใส่หมูโย่บัดนี้
ขนมไม่น้อยน่ะ
เดี๋ยว
เออ
โอ้ย
ใส่นี่สุกรสุกรยกอหย่างสุกรยก หมูยอ
อย่าขากันเส้นโคกนะพยาบาลว่าอย่าขากันเส้นโคก
โอ้ย
เอากระน้ำตาปลาแดกลงสิบ่เข้มซะก่อน
เออเพราะบ้าน้ำตาล3 โลใส่กันนี่กูว่าเอาอีก
เกียบเป็นร้านขาย
คือย่านกูอาหารเป็นพิษค่ะเนาะบัดนี้
แซ่บด้วยล่ะ
มีดใหญ่กับเขาแล้ว
บ่จ้า อุ
มีดยาว
้ย สุดยอด
เขาแล้ว
มึงเก็บไปตะขี้เดียดให้นะใจเหรอ เย็นนี่ไหม
เดี๋ยวนี่มัน
น้าใส่กระเทียมไหม
ใช่หรอ
ปลาใส่แล้วปลาใส่น้ำข้าวขอกันหน่อยก่อน
แซ่บนี่มัน
ปาดใส่เอาไปด้วย
น้ำตาลกับมันละลายอยู่สุ
เป็นไง
เออเคยมีบ่
ที่ก็ยังเป็นตาแสบครับ
มึงเอาตามใจปาก
เอาอันนี้ใจอีก
น้ำตาล
ใส่อยู่
มึงกับเอาซ่อนตักแล้วมึงก็เอามือ
หนุ่มหมด
มันเค็มมากเอาน้ำตาลใส่อีกนะ
บ่เป็นหยังดอก
แล้วก็มันบ่เปรี้ยว
เราไม่ได้จ่ายเองหรอก
บ่เปรี้ยวบ่
เฮ้ยเปรี้ยวอยู่นะเอาสูมันคือเรารสชาติไปจักสันเอา
อีสะ
ใส่น้ำตาลพอแล้ว เออเอาเออเอาแต่ไม่ต้องตักขึ้นมาได้ดีซ้ายต้องตำเลยไว้สูเฮ็ดไปทวนนะสู
ส้มตำ
โอ้ยคือตำหลายคน
กูเรียกตวนโคก
วี
ซ้าย
ตาทำไมใช้มือ
ร้านแม่เตี้ยนะคะ
เจล่วงไปใส่
จะล้วงว่าสบาย
ใส่หมูยอปะ
ใส่อยู่เอา
โอ๊ยกลัวเป็นเห็ดอ้อมมามึงงามเครื่อง
แต่ละกันเนี้ยใส่อยู่บ่เศร้าเนาะ
นี่นะคะ
เอาผสมกันเลยบ่หวาน
เออผสมกันเลยเออหยิบ
เอาตัวน้ำ
เออพอแล้วมันละหลายโพด
พอแล้ว
เอาติวเดียวกับพอแล้วมันหลายเออ
เอาเดียวเดียวพอแล้ว
ว่ามึงก็ต้องเอามือสีก็ได้มึงเอาลงแล้วมึงอันนี้ยั่วก็ได้ใจ
ตาย
เขาก็บอกว่าเขาบ่เคยตำ เจ้าก็ขยันขยอเขาอยู่หันน่ะอยู่ไป ใส่แม่ม
คอนเทนต์นี่คนเบิ่งเป็นพัน กูสิแฮชแท็กซื้อหน้าคลิป
ร้านส้มตำปะเตี้ยโจโจ
นี่แหละคือว่าส้มตำพิพากษา ผู้ใดสิอยู่ต่อผู้ใดสิตาย
อุ้ย เยี่ยมเก่ง
เออยายซุ้มหนาวหลายยิงเห็นมึงเบิ่งนี่
กูเรียกตนทองกูเด้
แบบเพื่อนนะ
คันว่าเลี้ยงจะได้กูว่ากินดินี่ เขาเลี้ยงดินี่
หาอีสดนี่จ่านี่โค้งมันมาอยู่เนี่ย
โอ้ย ไปเบิ่งนะเดี๋ยวบ้านสิ
โอ้
ผู้ใดอยู่หัน
โคตรหวาน
มีคนอยู่เนี่ย
ไปท้ายให้กูกูสิส่งเบิ่ง ว่าเป็นตะคือจังเม็ดสู
คือขาวหัวหลวง
เป่าไอ้
ได้
เจ้าของ
ซ้ายฝ่าเอาถองโอ้ย หิว
เบิ่งกูสิคอเล่ถือให้กล้องให้กูถ่ายคลิป
โอ้ย
หวีอีอ่างมาถ่ายกูกันอ่าง กูประกายมันถ่ายมันเอามือหยุมบ่หันนี่
หันกล้องมานะคะ
เอาถ่ายกูนะ
กลัวเข้มเหรอเข้มผิวอีกแล้ว
โอ้ยสุดจะไม่เห็นไปทัวร์กูเป็นเห็ดสัวป้าโรดกับปุ่นเครื่องโคกปุ่น ถึกน้ำอืดขึ้นกว่านี้มึงอย่าจื้อ
ซ้ายเอ้ยอาใส่กระเทียมกูพร้อม กระเทียมเป็นหน่วย
มันก็เห็ดแสบอยู่ดอก
เออ
แต่ว่ามันเห็ดไปทัวร์โพด มีทีมน้ำต้องใส่น้ำตาลนิดนึง
โอ้ย
โอ้มัน
น้ำพอเดียว
ใส่ ใส่น้ำตาลหลายๆใส่
พอแล้ว
บอกไว้ไม่ใส่บะเขือเทศ
เออกูได้ยินแล้วบักเขือเทศกูสิใส่ให้ดอก
เทศ ฝานก็ตามเลยหยิบใส่เลย
บ่ฝานบ่ต่ำ
มึงจะไปซื้อกินตลาดเป็นโลละค่ะแล้ว
เราว่า
กูจะไปเห็นยัง โอ้ยพี่น้องคะ
พอแล้วพอแล้ว
กินกะกินว่ากินกะซาทีมมันสิว่าดิเนาะ แม่ค้าเริ่มหนาซีดแล้วค่ะ ขอบคุณเครื่องโลค่ะในโคกนี่ ว่าเป็นตำปลาด้วยค่ะอันนี้เป็นตำซัว
ชิมดูมันมาแซ่บ
จ้า
ชิมดูมันมาแซ่บนะคะ
ตัวได้ตัวดีนะ
สัวซ้ำน้ำมะกอก
ตัวช้ำกลางกระเทีย ตำชั่วโมงนึงก็ไม่ได้กิน
มันเปรี้ยวดิ
โอ้แล้วโอนบักเก็ตเห็ดนะ
ใส่มันก็เป็นตาอยู่แล้วยายว่าเป็นมัน
สูกินกินเมื่อไรกันยายเตี่ยแล้วเผือกับซาตีเมา
กินเองไม่ยี่เตี๋ยวแล้ว ป้าซิมหรอกงาน
มันขาดอีหยังวะ
พอแล้วพอแล้วอย่าไปตำอีกแล้ว
มันเป็นขาดขาดไหม
เออสร้างมันเถอะหวานอยู่หรอก ขาดความแซ่บ ขาดความอร่อย
บุญบั้งไฟ
พี่น้องค่ะเบิ้งแล้วสิตักให้เบิ้งค่ะ
เอามาเบิ่งกันนะคะเป็นหน้าตาจังไหนคะ
นั่นมันก็คือหากหมานี่หรอแม่
ซีมันก็จะฝากจะใส่ถุงมือนะคะ
ตัดจ้องนี่ออกนะคะ อุ้ยเอาหอดในใช่ไหมมันจะแสบ ขมใส่กันออมแล้ว
ตามสบายแล้วค่ะ
<laughs> ว่าเป็นตาแสบแต่ นี่นะคะ ตำมะละกอสูตร ตำปลาสูตรเอาสูตร
พระไตรปิฎก
สูตรมือสุดท้ายค่ะ มือสุดท้ายจะได้กินค่ะ โอ๊ย นี่ค่ะตำปลา กันฉันว่ามีเห็นก็บอกพ่อบอกแม่ฉันได้เด้อ ที่ว่ารอดแล้วนี่ล่ะ
ต้องตามหามา
ป้าค่ะตามมา
ตามน้องกลับสารคาม
ตามน้องเข้าสู่เมมเนี่ยเดี๋ยว ดูนะคะถ่ายไว้ค่ะ ถ่ายนะคะนี่ส้มตำนะคะ ส้มตำสูตรผีบอกแต่ผีกับว่าบอกนี่ตำเอง จักบาทแม่
20จ้า
ถ้วยนี้ใช่ไหมคะ นี่นะคะผัดของเราน่ากินไหม
โค้งนั่นใจ20อ่ะ
20แม่20ขอบคุณเคิงร้อง มานะคะ สูงว่าแดงไปกินนะสูกูใหญ่มันบ่เบิด แต่ว่ากระเสียบอยู่หรอกพอหูสลดนำลงหลายอยู่ นี่นะคะ ส้มตำสูตรผีบอก
พี่ให้พอกดนำเลย